นี่ครับ
ลูก
นี่ งานช่างเบียร์นะครับเราเนี่ย
นี่ครับ
นี่ครับนี่ ดำสวยนะครับนี่
ดำเงาเลยครับ
ดำเงาเลยเนี่ยเงาเลยครับ ยังไม่บ่มนะยังไม่บ่มนะเราไปบ่มอีกนะครับ
ขนาดหัวยังเงาเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวเลาะออกประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็
ตรงเป๊ะครับตรงเป๊ะ
นี่ตัวนี้ตรง อาจจะเล็ม มาดูการเล็มนะครับอันนี้เลาะออกมาจากก้านมันนะครับในก้านที่ ถูกเลาะออกครับประมาณนี้นะครับนี่เลาะออก เราจะมาเล็มอีกนะครับ ว่ามันเอาออกยากนะครับเราต้องลดน้ำหนักให้มันเบาลง เยอะหน่อยครับไม่งั้นจะแบกออกไปลำบากครับ ก็ไปด้วยมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ มาดูความพยายามของทีมงานครับ ก็ธรรมดานะครับอาจจะไปทำเป็นว่าวแล้วจะขายมีราคาหนึ่งก็กว่าจะได้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผม นี่เป็นการเลาะครับนี่ก็ต้นมันนะครับเนี่ยที่ตุยไปแล้วนะครับนี่ ครับตุยไปแล้ว นี่มาดูช่างเบียร์เลาะนะครับ เอาส่วนที่ไม่ใช้งานออกนะครับเก็บไว้แค่กระดูกลานก็พอนะครับ นี่ก็ลานสวยดำสวยนะครับไป อบบ่มนิดหนึ่งนะโอ้แจ่มเลยนะครับนี่ทีมงานตัดก็มีนะครับคนตัดก็ตัดไปนะครับ คนเลาะก็เลาะไปนะครับส่วนผมก็คนถ่ายเหมือนเดิมนะครับให้กำลังใจนะครับ ร่างกายไม่คือนะครับ มาได้แค่นี้ก็บุญแล้ว อยากมาชมนะครับลาน สวยๆนะครับเนี่ย นี่ก็ได้ไปด้วยครับได้ไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยเต็มคาราเบลเลยนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ